Oh.
โอเคเดี๋ยวเราลองหาเผื่อเจอที่ดีๆ อุ้ยมีคนสองคนยืนอยู่ตรงนู้น มีคนสองคนยืนอยู่ตรงนั้นผมเพิ่งเห็น เดี๋ยวผมลองดู โอเค คนนี้ดีกว่า โอเคประมาณนี้แหละได้ละตรงนี้แหละ ผมกำลังจะผิวปากแล้ว มีคนอยู่ใกล้ๆพอดี โอเคเขาเลือกไปทางนู้น เหลือ4 ชิ้นตอนนี้ อ้าวคนนี้โดนเตะออกจากห้องแล้ว อ้าวคนนี้ด้วย สวยแล้วแล้วผมจะแอบหลังใครอะตอนนี้ โอเคผมเพิ่งผิวปาก ไป อุ้ยโดน ผมว่ะโดนผมว่ะเมื่อกี้โดนผมว่ะ เพื่อน เพื่อน ไปวิ่งที่อื่นได้ไหม ผมบอกว่าเพื่อนไปวิ่งที่อื่นได้ไหมเพื่อน เราไม่อยากให้นายอยู่นี่อ่ะ เรารู้สึกไม่ปลอดภัยเวลาอยู่ใกล้นายอ่ะ เปลี่ยนโอ้เป็นก้อนหินว่ะ ได้เป็นก้อนหินว่ะ คนนี้จะเห็นไหมวะ ผมอยากขยับเข้าไปอีกนิดนึงอะ ผมกำลังจะผิวปากแล้ว โอเค โอเค คนนี้ยังไม่ไปเลยยังอยู่ในเครื่องบินนี่ ผมจะเลื่อนเข้าไปโอเคให้มันสวยงามไหมโอเค
Pick up the pace.
มีคนหนึ่งอยู่ข้างหลัง ผมผิวปากแล้ว คนเริ่มมากันแถวนี้แล้ว โอเคเขาสงสัยว่าเสียงมาจากแถวนี้แต่ไม่เห็นอะไรอ่ะ 2 1 0 5โอเค โอเค โอเคชนะอีกแล้วครับทุกคน
Exemplary work, MI6.
ชนะอีกแล้วทุกคน
Just what the doctor ordered.
โอ้ ไม่ได้ว่ะอยู่บนรถ FBI นี่แหละ จริงๆไม่ใช่รถ FBI หรอกนะ โอเค โอเคลองดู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 ผมอยากลอง ดูเพื่อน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 เป็นเก้าอี้สีเขียวอยู่ ดูเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เหลือ3ชิ้นแล้วเก็บมีคนมามีคนมา มีคนมาว่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ผมคิดว่าเขาจะโดดขึ้นรถว่ะ โอเคเห็นไหมผมบอกแล้วไม่เหลือตรงนั้นอะไม่รอด โอเคเราจะมาดูการฆาตกรรมต่อหน้าต่อตากันนะครับ รอดว่ะไอเปียกรอดว่ะ อ้าวไอ้นี่ยังไม่รู้เลยเขาเข้าไปข้างในแล้วอ้าวเหลือชิ้นเดียวอีกแล้ว
Now you're the last one left. Stay still. Stay hidden.
ผมอยู่ยากอะเข้าใจไหมงานนี้ โอเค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  ผมละสายตาไม่ได้นะ ละสายตาไม่ได้เลย เขาเล็งอยู่ใช่ไหมเขาเล็งผมอยู่ใช่ไหม ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าอยู่ทำไมล่ะจ้า ผมกำลังจะตายว่ะ ผมกำลังจะตายว่ะ เอาตาม วิ่งกลับอ่ะวิ่งกลับอ่ะ อยู่ไหนวะ ไปแล้วไปแล้ว อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ โอเคผมเป็นทีวีอยู่นี่แหละ มีคนมามีคนมา โอเคสองคนไม่เห็นผมนะ ตอนนี้เลือดผมเต็มจอเลยอะ เอ้ย คนมา อุ้ยอุ้ย ใหญ่แล้ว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 ผมต้องเปลี่ยนผมต้องเปลี่ยน โอ้โห โอ้โห โอ้โหแย่กว่านี้มีไหมแย่กว่านี้มีไหมทุกคนมันไม่น่าจะมีแย่กว่านี้แล้วแหละนี่มันโคตรใหญ่เลย เป้าแบบใหญ่มหึมา
Pull the damn plug.
ยอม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 
Deconflict and move to exfil.
ยอมทีมก็ตายเร็วเกินผม ก็ได้เป้าใหญ่มาโอ้
TACOM, mission is full.
ตั้งบนโต๊ะตัวนี้ดีกว่า โอเคนี่แหละ นี่แหละนี่แหละนี่แหละ ผมได้ยินเสียงคนมาแล้วมันมีคนมาแล้ว โอเคโอเค ทุกคนที่จะเข้าห้องนี้ต้อง ผมเพิ่งผิวปากไปต้องปาระเบิดกันตลอดเลยทำไมวะ โอ้โหมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว โห3 คนอะ โหเหลือ2 ชิ้นแล้วทุกคนแป๊บเดียว เกมเพิ่งเริ่มเหลือ2 ชิ้นแล้วอะ เครียดเลย เครียดเลยรอดยากว่ะ ทีวีซ้อนกัน2 อันรอดยาก ดูเหมือนเขาจะยิงทุกอย่างเลยอะ โอ้ โอเคผมผิวปากแล้ว โอ้เขาจะยิงทุกอย่างเลยจริงๆว่ะ นี่มาคนหนึ่งแล้วผู้ช่วย เอาออกไปข้างหลังแล้วไปข้างหลังแล้ว อย่ามองมาทางนี้ โอเคโดดขึ้นไปแล้วโดดขึ้นไปข้างบนแล้วมีคนมาอีกแล้ว โอ้โหไม่ได้หยุดเลยอะตรงนี้ไม่ได้หยุดเลยผมผิวปากไปอีกแล้ว เฮ้ยตรงนี้มันว่ะจริง ไปแล้วจ้าอยู่ทำไรล่ะจ้า โดดลงโดดลงดิ ไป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  โอเคผมไปแล้วผมไปแล้วผมไปแล้ว ผมไปแล้วผมไปแล้ว เอ้าเหลือผมคนเดียว โอเคเขาวิ่งไปทางนู้นละ ผมจู้เขาเมื่อกี้ โอเคผมจะอยู่ตรงนี้กันนะ ผมเพิ่งผิวปากไปทุกคน เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ดีกว่า โอเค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 ผมว่าเราชนะได้ว่ะผมว่าเราชนะได้ว่ะ
MTC is running down.
ดูมีคนหนึ่งอยู่ไกลเลย อยู่ไกลเลย ผมว่าเราชนะได้ว่ะทุกคน เอาดี เอาดีดูดิมองไม่เห็นอะมองไม่เห็นอะ ผมผิวปากแล้ว ไม่มีคนมา โอเคชนะแล้ว
Good job, CIA. Keep that up and we get to go home.
เจ๋งผมพาทีมชนะอีกแล้วเหลือผมคนเดียวคิดดูล่ะ มันยากนะ